โอเค วิดีโอ avec photo. ว้าว c'est beau. วันนี้เป็นวันไม่ใช่วันหยุดนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะไม่เยอะเหมือนเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวจะเยอะมากค่ะ มาเที่ยวเขาชีจันทร์ค่ะ สวยงามมาก